บาลนครภูเก็ตนะคะ เตรียมพร้อมจัดงานเทศกาลอาหารอร่อยนครภูเก็ตค่ะ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15 ถึง 23 มีนาคม 2568 เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน นายประสิทธิ์สินเสาวภาครองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตและเครือข่าย ได้ร่วมกันแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเทศกาลอาหารอร่อยนครภูเก็ตต่อสื่อมวลชน โดยเทศกาลอาหารนครภูเก็ตเป็นกิจกรรมประจำปีของทางชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารเทศบาลนครภูเก็ต เป็นการส่งเสริมวิชาชีพและเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิก รวมถึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลนครภูเก็ต นอกจากนี้ค่ะทางชมรมและเทศบาลยังให้ความสำคัญในการบริหารจัดการขยะภายในงาน โดยการลดการใช้พลาสติกและโฟมเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและชุมชน เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลนครภูเก็ตอีกด้วยสำหรับงานเทศกาลอาหารอร่อยนครภูเก็ตครั้งที่ 27 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15 ถึง 23 มีนาคมนี้ บริเวณเวทีกลางสะพานหิน โดยมีร้านค้าอาหารพื้นเมืองและอาหารจากทั่วประเทศกว่า 376 ร้าน รวมถึงรถฟู้ดทรัค 16 คัน เปิดจำหน่ายอาหารตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และกำหนด พิธีเปิดในช่วงของวันที่ 15 มีนาคม เชิญชวนชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวมาร่วมสัมผัสเสน่ห์แห่งอาหารพื้นเมืองในงานเทศกาลอาหารอร่อยนครภูเก็ต 2568 ค่ะ พบกับเมนูอาหารพื้นบ้านภูเก็ตมากมายและอาหารอื่นๆอีกมากมาย ให้ลองชิมลิ้มลองกันนะคะ กันแบบจัดเต็ม